เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
อุ้ย ฟันหาย
ยินดีต้อนรับสู่ใบไม้อาวี Channel ผมใบไม้อาวีอีกแล้ว หลังจากที่ อี พี แรกได้เล่นกับเติ้ลไป คราวนี้มาเล่นกับพี่คิมครับผมไฟไม่ใช่ไฟไนท์ดิ
Overnight
Overnight เชิญ
เฮ้ย
ใครก่อน
เชิญเลย
ปล่อยฉุบสิครับ
โอ้ยังยิงยังยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ชุบ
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 เอ้ย I have believe I can fly
พี่ต้องเหยียบมาด้วย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาจจะ มาอีกอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่า อันนี้อันนี้
เอาละครับผม
เอ็น โอ เลย เปิดกล้องดิ
ได้นี่
เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นผมนั่นกรี๊ด
ได้แล้วครับ
เมื่อกี้ก็ทดสอบไปแล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับทดสอบไปแล้วกับการ Overnight นะฮะ
ให้ผมเล่นคนเดียว แป๊บเดียวนี่
โอเคเดี๋ยวพอ
ผมนี่ลุกเลย
พอแป๊บนึงอะ โอเค กลับมาแล้ว โอเคเรามาอยู่กับเกม Overnight อีกแล้วมา
อันนี้เปิดกล้องแล้วใช่ไหมเนี่ย
เปิดแล้ว นี่นะเหมือนเดิมว่าผมบอนนี่ใช่ไหม
บอนนี่ชิก้าฟ็อกซี่
แล้วก็กด play
เดี๋ยวถ้าเกิดคืนนี้เจอฟ็อกซี่นี่จะร้องเลย ร้องเพลง The Fox นะ What the fuck
นะฮะหลังจากที่ อี พี ที่แล้วไม่ค่อยมีอะไรไป
ไม่มีอะไรแหละ
ผมขอเชิญคนนี้มานะฮะเพราะผมรู้
อ้าวหลุด เด้ง โดนเด้ง
เพราะผมรู้ว่าพี่คนเนี้ย เล่นแล้วมันจะ
กรีดแตกเหรอ
ไม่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 
ได้เลยเรามาดูกันว่าวันนี้ใครจะกรีดแตกคนแรก
เรามาดูกล้องวงจรปิดก่อนนะครับ
นี่
สวัสดีนี่คือโทรศัพท์ที่
ฮัลโหล คอวยคอเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ เฮ้ย
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดี สวัสดีจ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรมา ปิดเลยปิดสองข้างเลย
สวัสดีจ้านี่คือ call center หลังจากที่เราได้เห็นการที่บอนนี่
เอ อ เฮ้ยเอ้ยตัวอะไรตัวอะไรไปตรงนู้นละ
บอนนี่ได้เอ่อเรียกว่าเฮ้ยบอนนี่ไปที่ห้องน้ำ
ตัวไหน
ผมยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย
แล้วทำไมแล้วทำไมไอตัวบันนี่มีอยู่ตรงนู้นเนี่ย
เนี่ยชิก้าเดินมา
อีกข้างนู้น เปิดไฟดิเปิดไฟ ข้างหนึ่งอ่ะเฮ้ยพลังงานจะหมด ตัวแล้วไว้ ทำไงดี หาข้างหาข้าง
เหมือนเล่นเกมนี้แล้วมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วนะฮะ
สี่สิบสามสิบ สองยี่สิบสิบเก้า สิบไก่ วิ่งเลยไปวิ่งเลยวิ่งเอวิ่ง
กดชิปครับผมว้า
ว้าย อย่าตาม อย่าตามมาดิอย่าตามมาดิโอ้ย
ผมจะเข้าห้องน้ำอ่ะแต่ว่าเข้าห้องน้ำ
มันจะตามมาดิ
เข้าห้องน้ำไปแล้วมันก็จะตามมา ได้พลังงานคืนมาแล้ว
ผมนี่ลุกก่อนเลย รอเล่นรอเล่น
ไม่
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยไม่ไม่ไม่
เฮ้ย ตายตายตาย
อย่า
ตาย
อย่า
ตายเลยตายเลยเข้าแล้ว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 
ปิดประตู
ปิดเลยปิดสองข้างเลย โอ้ย
เอ้า
อ้าว เมื่อกี้ได้ชมแล้วใช่ไหม อันนี้แค่ตีหนึ่งเลยนะ ไปข้างข้าง
ตึง
ข้าง
ตึงตึง
ข้างข้าง
ตึงปึ้งปึ้ง
เฮ้ยหายไปไหนแล้ว นั่นตัวอะไร
เว้ย
ผมนี่สตันเลย ยังไม่เข้าห้องน้ำเลยเนี่ย
อยากรู้ว่าในห้องน้ำมีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก ปิดเลยปิด
โอ้ย โอ้ย
ข้างไหน
ทำไมมันมีเสียงอะไรมากยิ่งขึ้น ผมใช้วิธีเดิมดีกว่าสูตรเดิม
ทำไง
ติดมุมครับผม
แป๊บคอหนีก่อน
บู
หันหลังก่อน อะไร จะปั๊บเลย
ผมเห็นพี่คิมในหน้าจอ
สามสอง คนนี้หันหลังเลย
พลังงานหมดอีกแล้วนี่ไงประตูบั๊กอีกแล้ว
เย้ประตูบั๊กแล้วทำไงดี
บั๊กเดี๋ยวมันก็เดินเข้าได้แล้วพี่
ชิบดักแล้ว
พี่เป็นไรพี่ บอกแล้ว
ประตูบ้านแล้วมันเข้ามาได้ไง
ว่าประตูมันบั๊กแต่มันมีรูเห็นไหมผมก็เดินหนีได้เหมือนกัน ผมกดชิปค้างไว้แล้วก็แตะ ดับเบิลยู นะฮะเหมือนเดิมก็สูตรเดิม
ชิปกดชิปมันวิ่งใช่ป่ะ
ใช่ผมบอกแล้วว่าชวนพี่คนนี้มาคุณจะได้เห็นถึงการ
อะไร
อารมณ์จริงๆถึงเห็น
เฮ้ยข้างๆอ่ะ
อารมณ์ เห็นอารมณ์
อะไร
บอนนี่มา
เฮ้ยหนีดิรออะไร
เอ้ย เห็นอารมณ์
อะไร
บอนนี่มา
เฮ้ยหนีดิรออะไร
เอ้ย ตามพี่แล้ว
ไม่เอา
เอา
เอ็นโอเลยเอ็นโอเลยหนีก่อนละ
มานั่ง
ไม่เอาไม่เอา
มานั่งเร็ว
ไม่เอาให้เล่น
มาเร็ว
ดูไม่เล่น
เล่นเร็ว
ดูไม่อยากเล่น
เล่นเร็ว มา พี่เร็วเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกตุ๊ดนะ
เออได้มาได้ดิได้จริงอ่ะ
บอสนะ มา มา
เอามาให้ขยับตรงนี้เดี๋ยวพี่ดูกล้องเอง
อะไร
เอามาครับ
ไม่พี่เล่น
ไม่เอาว่า
เลย
เชิญเลย
พี่ต้องเล่น
ชิปกดชิปตรงนี้ตรงไหนอ่ะ
ชิป ชิปชิปชิป
เออเหรอ ขอปิดก่อนนะ
ดับเบิลยู แล้วก็กดชิป กดพร้อมกันก็คือจะวิ่ง
ติดมุมก่อนติดมุม
อ่าปิดเยอะพลังงานหมดใช่ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีพี่คิม
กูไม่ได้ดีกว่า
สวัสดีพี่คิม ตอบหน่อยสิ
ไม่ตอบ
นี่คือโทรศัพท์นะ
ไม่ตอบ
โทรศัพท์นี่จะช่วยพี่คิมได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาแล้วมันจะมาแล้ว
โทรศัพท์นี่พี่จะ
ตอนนี้เรามีเวลาอยู่
ดูข้างนั้นด้วยดินี่
ตอนนี้เรามีเวลาเหลือแค่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบนาทีก่อนที่ประตูจะเปิด
ฮิฮิฮิ
เฮ้ยพยายามเสียงหลอนเนี่ยเก้าสิบ แปดสิบ
นี่คือโทรศัพท์ขอ bye bye ภายใน นี้ bye bye จ้าทุกคน
เตรียมเตรียมเตรียมเอาจะชนเลย
อ้าวพี่คิม
เอา
พี่คิมเขาวิ่งไปนู่นแล้วพี่ ท่านผู้ชมครับพี่คิมเขา ไปนู่นแล้วครับผมพี่คิมเขาวิ่งไปหลังบ้าน
โอ้นี่วิ่งขึ้นบันไดเลย
ผมขึ้นด้วยเอาเล่นมา
ไปยัง
โถพี่คิมมาแล้วนะกันเร็ว
ไม่เอา
มา
เดินเลย
พี่คิมมาเร็ว
ไม่เอาเอาเอา
มา ล้มล้ม เมื่อกี้ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นเมื่อกี้พี่คิมพี่คิมเขาขนาดอยู่นั้นนะ
คนที่ติดสตันเลย
โอเค
ไม่เอาแล้วพอแล้วน่ากลัว
สงสัย ถ้าอยู่พี่คิมอยู่ด้วยก็คงจะเอาแค่นี้นะครับผมเพราะว่าพี่คิมเขาคงไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ปีแตกเลยอะ
อีกสักรอบไหม พี่คิมอ่ะ
ไม่
โอเค วันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่คิมเขาคงน่าจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวอะไรจะฉี่จะล่านแล้ว
เขาไม่ไหวแล้วนะฮะขนาดเขาไม่อยู่ที่หน้าจอนะครับเขาอยู่ที่โต๊ะ กินข้าวอยู่ที่
บันได
เอออย่างนี้นะฮะเขายังแบบ หกล้มยังโอ้โห
แบบน่ากลัวมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
สรุปคลิปนี้ทำได้แปดที
<laughs>